好，第九课，苹果一斤多少钱？一课文，你买什么？买苹果一斤多少钱？4块。4块太贵了，3块5吧。你要几斤？我买5斤。还要别的吗？橘子多少钱一斤？2块5。要2斤，一共多少钱？一共22块5毛。你给22块吧，给你钱。这是50，找你28块。อธิบายแป๊บหนึ่งนะคะ เราไม่ได้เราซื้อคนจีน第九课ก็คือบทที่9苹果一斤多少钱แอปเปิ้ลคือ苹果一斤多少钱โลละเท่าไหร่นะ课文บทเรียนนะคะ你买什么คุณซื้ออะไร苹果แอปเปิ้ล一斤多少钱โลละเท่าไหร่นะฮะ4块4บาท4块4บาท太贵了แพงจังแพงไปแล้ว3块5บาท3บาท50ละกัน你要几斤你要几斤คุณจะเอากี่กิโล我买5斤ฉันซื้อ5กิโล还要别的吗ยังต้องเอาอะไรอีกไหมต้องการอะไรอีกไหม还要别的吗นะคะ橘子多少钱一斤ส้มโลละเท่าไหร่2块5 2บาท50要2斤เอา2กิโล一共多少钱ทั้งหมดเท่าไหร่一共22块5ทั้งหมด22บาท50你给22块吧คุณให้แค่22บาทละกัน给你钱ให้เงินคุณ这是50นี่คือ50บาทนะ找你28块แทนคุณทอนให้กับคุณ28บาทนะคะ生食买苹果钱金太贵多少多少块毛分两橘子还别的一共给找。补充生食，香蕉、葡萄、西瓜、梨、桃、草莓、公斤。5练习。一、语音变音变调。书、本、纸、笔、刀、茶、杯。